มีหมูอยู่ข้างๆกำแพงวัด ตัวนี้ผมมาวัดหลายครั้งเลย ผมไม่เคยเห็นเลยนะ ถามหลวงพ่อสุทินนิดนึงว่าหมูตัวนี้มีที่มาที่ไปไงครับ
มาจากฟาร์ม ฟาร์มนั้น ก็เอาไปโรงเชือด
ครับผม
แต่มันบ่เข้า
ไม่เดินเข้าโรงเชือด
ไม่เดินเข้า คนดันก็
ดันยังไงก็ไม่ยอมเข้า
ไม่เข้า
ไอ้เจ้าของโรงเชือด ไอ้เจ้าของเลี้ยงหมูเอามาเลย เอามาถวาย
เอามาถวาย
ดันยังไงก็ไม่ยอมเข้า
ไม่เข้า
แล้วมันมีเล็บเท้ายังไงเนี่ยที่หลวงพ่อบอก
ข้างขวาจะมีห้าเล็บอยู่ข้าง
อยู่ข้างหนึ่ง
ขาหน้า ขาหน้า
ขาหน้า นอกนั้นสี่เล็บเหมือนปกติ
หมู่นั้นมีสี่เล็บ
อ๋อ
แต่มีข้างขวาข้างหน้า ข้างเดียว
ครับ
ที่มีห้า
และเลี้ยงมานานหรือยังครับผมที่วัด
เลี้ยงผมมา5 ปีแล้ว
โยมเอามาถวายเนาะ
ยมมาถวาย
ที่นี่วัดป่าตึงงาม ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ แล้วนี่อันนี้ตุหั่นไปให้มันกินหรือทำอะไรครับ
ต้องเอาต้มก่อนต้ม
ต้มให้หมูกินเหรอ
ต้มหมู
โอ้ แล้วตุก็ต้องมาทำอาหารให้มันกินทุกวันเลย
ทุกวัน
โอ
วันละมื้อ้มื้อ
อนุโมทนาสาธุ ที่นี่ก็จะมีลูกเจี๊ยบลูกไก่น่ารักเยอะแยะไปหมด มาเองหรือตุมิตรหรือหลวงพ่อเอานำมาเลี้ยงครับ
ไก่
ไก่นะครับ
ไก่มีคนมานำมาถวาย
<laughs> มีคนมาถวาย <laughs> บางครั้งก็ จะมาว่าพระไม่ได้โยมเอามาถวายใช่ไหม ถ้าพระบอกว่าไม่รับโยมจริงๆก็ได้อยู่เนาะ
ก็ได้
บางหมาแมวไม่เอาเนาะ บางวัดไม่มีเลยเนาะ แต่ที่นี่เหมือน ตุมิตรใช่ไหมท่านก็รับไว้ใช่ไหม
ต้องรับไว้
ไก่เต็มวัดเลยนะ ไข่นี่ออกแบบเต็มไปหมด <laughs> เมื่อกี้ผมเดินไปทางนู้นผมก็เห็นอยู่ พวกมันก็น่ารักดีนะ เดี๋ยวพาไปดูหมูครับ พาไปดูหมู ให้ดูไก่กัน ไป
เดี๋ยวไปต้มนี่ไปอาบน้ำมันนี่
หอปู่วัด แล้วตรงหอปู่วัดนี่ ไม่มีคนมาไหว้เลยเหรอครับ
นี่
อ๋อมีอยู่เนาะ แล้วมันชื่ออะไรครับ เดี๋ยวถามหลวงพ่อ ผมเข้าไปนี่มันจะกระโดดออกมากัดผมไหมหมูอะ
ไม่
หน้าตามันเขี้ยวมันน่ากลัวนะ
ไม่กัด
<laughs> มันใจดีนะ ไม่ออกมานะ
ไม่ออก
มันเคยหลุดคอกออกมาไหม
เลย
เคยอ่ะ มันออกมาเอง มันมุดออกมาเอง หรือมันกระโดดออกมาครับ
มันมุดออก
อ๋อ มุดออกมาได้ แล้วตอนขาเข้ายังไงอ่ะ มันเข้าเองหรือว่าต้องต้อนมันครับ
ต้องต้อนเข้า
ต้องต้อนเข้าเนาะ มันเคยกัดใครไหมตุหลวงพ่อ
ไม่ ไม่
ไม่เคยนะ เข้าไปใกล้ๆมันได้เลยนะ
ได้
ครับผม ชื่ออะไรครับ
นำโจ้
นำโชค อ๋อ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมูที่ชื่อว่านำโชคด้วยกันนะครับ มันอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน
นะ300 โล
นี่ หนัก300 โลตุหลวงพ่อสุทินบอกมา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสไปดูด้วยกัน นำโชค สวัสดีครับนำโชค สบายดีไหม นำโชคนำโชค สบายดีไหมครับ นำโชค ไหนไหนขอดูกีบเท้าหน้าหน่อย ข้างขวา กีบเท้าหน้าข้างขวา มี4 กีบ ฟันไม่ค่อยตรงเนาะ นี่ มี4 กีบเอ้ยมี5 กีบไม่ใช่4 กีบ สวัสดีครับ ก็ตรงนี้ก็มองไม่ค่อยชัดเนาะ ส่วน เล็บอื่นๆมี4ก็ เมื่อกี้หลวงพ่อท่านบอกว่า มันไม่ยอมเข้าโรงเชือด ตัวใหญ่มากเลย ดูดวงตานำโชคนะ นำโชคนำโชค ตัวใหญ่นะ อันนี้หมูที่วัดป่าตึงงาม หิวแล้วใช่ไหม แล้วดื่มน้ำตรงไหน โอ้มีสะบัดด้วยเนาะ เมื่อกี้มันร้องด้วยนะ โอ้ ไหนร้องเสียงดังๆหน่อยดิ ผมก็ไม่อยากเข้าไปใกล้ๆมากนะครับผม อันนี้ผมอยู่ใกล้ๆหมูที่ชื่อว่านำโชคนะครับ นำโชค นำโชค
เรียน
หลวงพ่อบอกว่าต้องมาทำอาหารให้มันทุกวันวันละมื้อช่วงเย็นนะครับ ทุกวันนะครับผมและถ้าเกิดวันไหนไม่อยู่ล่ะครับทำไงครับ
ถ้าไม่อยู่ก็บอกให้โยมเอาแต่อาหารแต่ลำอย่างเดียว
ก็เป็นอุปถากลูกศิษย์วัดให้มาให้หน่อย เอาอาหารโยนให้มันกิน ครับผม สาธุกับหลวงพ่อด้วยนะครับ อันหมูนี่ใครเป็นคนนำมาถวายครับผม
โยม
โยมที่ไหนครับ
โยมเจ้าของร้านส้ม
โรงงานทำน้ำส้ม
โรงงานทำน้ำส้ม
ที่อยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยเนาะ เป็นเจ้าภาพถวายตลอดเลย
ตลอดเลย
โดยมากเอาอะไรมาถวายบ้างครับผม
เอาอาหารหมู
เป็นอาหารหมูเลยเป็นลำพวกเนี้ยนะ
ครับเป็นอาหารหมูนี่เดือนละ2 ลูก
เดือนละ2 ลูกโอ้สาธุแล้ว พวกผลไม้อะไรนี่ใครนำมาถวายครับ
ให้กับโยมที่มาถวายเหมือนกันบางทีก็มีที่วัดอยู่ วัดก็
ก็คือโยมลงน้ำส้มเนี่ย แล้วก็บางครั้งก็ที่วัดที่คนทำบุญมา ก็เอามาเลี้ยงหมูด้วย
มาเลี้ยงหมู
ครับผมครับขอบคุณมากครับสาธุครับ